ฟังเรื่องนี้กันแล้วบ้างทิติมาเรื่องเล่าจากคุณชา The Ghost Radio ซึ่งฉันไปฟังมาแล้วคือแบบเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีผีออกมาแบบ <laughs> เปล่าแต่มันแบบน่าฟังมากแล้วยังไม่จบยังมีตอนต่อไปติดตามชมก็คือเรื่องเนี้ยเดี๋ยวเราเล่าคร่าวๆให้ฟังก็คือว่าคุณชาเนี่ยแกก็เป็นเด็กหนุ่มทั่วไปเลยทุกคนมีแฟนมีอะไรรถผ่านบ้านหลังนึงซึ่งเห็นตากับยายทุกวันก็คือใช้เส้นทางลัดเนี่ยไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนทุกเย็นเลยขับเนี่ยแล้วก็เห็นคุณตาคุณยายก็แบบอืมแบบก้มหัวทักทายอะไรเงี้ยจนมีวันนึงแบบฝนตกหนักจนต้องเข้าไปหลบฝนที่บ้านคุณตาคุณยายและมารู้เริ่มแบบเฮ้ย บ้านก็แปลกๆเหมือนไม่เหมือนไม่น่าจะใช่บ้านที่คนอยู่ได้และ จับสังเกตคุณตาคุณยายเนี่ยไม่ใช่คนกิริยาต่างๆนานาคือแบบไม่ใช่คนอ่ะทีนี้แต่ก่อนหน้านั้นอะแบบพูดคุยเหมือนคนเลยก็รับปากว่าเออเดี๋ยวผมจะมาซ่อมบ้านให้ก็คุยกันไปคุยกันมาพอรู้ปุ๊บว่าคุณตาคุณยายเนี่ยไม่ใช่คนแน่ๆแหละได้จังหวะคุณชาก็ลงบ้านลงแล้วก็จะรีบขับรถออกไปคุณยายพูดไล่หลังว่ากลับมาดูแลบ้านให้ด้วยนะคุณชาก็ไม่ได้รับปากแล้วก็กลับออกไปเลยทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ตอนแรกคุยกันว่าเดี๋ยวจะมาซ่อมบ้านให้คุณชาแกทำตามสัญญาชวนเพื่อนและกลับมาซ่อมบ้านให้วันนั้นก็รีบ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 ทำทุกอย่างให้เสร็จซ่อมทุกอย่างให้เสร็จภายในวันเดียวก่อนพระอาทิตย์ตกดินก็คือซ่อมเสร็จปุ๊บก็ใส่ลูกกุญแจเป็นลูกกุญแจที่มันมีรหัสประมาณว่าหนึ่งสองสามสี่อ่ะก็บอกคุณตาคุณยายว่ารหัสนี้นะคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยและกลับมาเพื่อนแกก็บอกว่ามึงซื้อหวยอย่าลืมซื้อหวยด้วยนะซื้อหวยเลขรหัสนั้นน่ะและแม่เจ้าคุณชาแกถูกหวยเพื่อนแกถูกหวย คุณพระตกใจมากกว่านั้นอีกคือคุณชาแกถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบกลายเป็นเศรษฐีคือพลิกชีวิตเลยแล้ว สิ่งที่แกอยากจะได้อย่างแรกเลยที่คิดขึ้นมาคือที่ดินตรงนี้ที่ของตากับยายตรงนี้ก็ไปตามหาไปตามหาว่าใครเป็นเจ้าของที่อยากจะซื้อก็ไปเจอคุณป้าคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของที่ก็ทำการติดต่อว่าอยากจะซื้อมากๆเลยคุณป้าแกตอนแรกแกไม่ขายยังไงก็ไม่ขายจนคุณชาแกหว่านล้อมจนใจอ่อนแต่ก็มีเงื่อนไขสัญญาใจกันแต่คุณชาแกก็รับปากหมดจะทำตามเงื่อนไขทุกๆอย่างไม่รื้อบ้านไม่อะไรคือพอขายไปแล้วคุณชาก็ทำการรีโนเวทบ้านตากับยายเนี่ย ดีเลยทุกคนคือพร้อมอยู่แต่ว่าไม่ได้อยู่สร้างบ้านอีกหลังนึงอะอยู่ติดกัน และหลังจากนั้นมาเมียคุณชาภรรยาแกก็ตั้งท้องพอตั้งท้องคลอดลูกออกมาได้ลูกสาวและคุณป้าคนที่ขายบ้านให้ก็มาเยี่ยมพอมาเยี่ยม ก็เหมือนทำหน้าตกใจอะไรบางอย่างซึ่งดูแปลกๆแต่หลังจากนั้นมาก็มีความรู้สึกว่าคุณป้าเอ็นดูหลานเอ็นดูลูกแกเนี่ยเอ็นดูมากผิดปกติ หลังจากที่ภรรยาของคุณชาเสียไปด้วยโรคประจำตัวแกก็อยู่กับลูกสาวแล้วแกต้องทำงานแล้วคุณป้าเหมือนว่าเออเสนอขึ้นมาว่าแกจะช่วยเลี้ยงให้เหมือนตอนกลางวันก็อยู่กับคุณป้าแล้วพอตอนเย็นคุณชาแกก็ไปรับกลับมานอนที่บ้านหลายปีจนลูกประมาณสักสิบขวบหรือสิบกว่าขวบเนี่ยทุกคนคุณป้าแกอยากจะดูแลลูกสาวคุณชามากขึ้นและจะยกนู่นยกนี่ทรัพย์สมบัติที่บ้านนู่นนี่นั่นให้กับลูกสาวคุณชาและที่นี้คุณชาเนี่ยแกไม่ไหวแล้วคือเจอกับเรื่องราวแปลกๆหลายๆเรื่องเช่น เห็นลูกสาวมองหน้าลูกสาวเนี่ยแล้วเห็นผีผู้หญิงที่ต้นมะขามอ่ะผีตัวนั้นอ่ะซ้อนอยู่ในตัวลูกสาวบ้างล่ะบางทีก็ได้ยินเสียงเรียกเสียงนู้นเสียงนี้เสียงนั่นคือมันไม่ปกติ จนไม่ไหวแหละแกก็เลยไปถามคุณป้าแล้วก็ยื่นข้อเสนอทำตามเงื่อนไขของคุณป้าทั้งหมดแล้วก็คงห่วงความปลอดภัยของลูกแกด้วยอ่ะแกก็เลยยื่นข้อเสนออย่างนั้นให้คุณป้าไป และคุณป้าก็เริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตทั้งหมดให้คุณชาฟังเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนใครอยากฟังแบบรายละเอียดเต็มๆเข้าไปฟังได้นะคะที่ theghostradio ชื่อเรื่องทิติมา คุณชาเป็นผู้เล่าค่ะสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย